Welcome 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 สลามอะลัยกุม
Op, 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 oppa Gangnam Style.
ขอต้อนรับเข้าสู่ขุดมีมใน EP ที่ 93 นะครับ ก็ใกล้มาทุกทีแล้วนะครับ ขุดมีม EP ที่ 100 นะ แต่ก็นั่นแหละครับ ผมยื้อนะฮะไม่ได้ยื้อหรอกที่ขี้เกียจลงเนี่ย <laughs> ขี้เกียจดูมีม แต่วันนี้ไอมีอารมณ์ดูมีมแล้วไปเช็คกันใน Discord ของไอ้นะ มาอัปเดตกับ Discord ของไอ้เล็กน้อยเนี่ย ใน Discord ไอ้ก็มีช่องสำหรับอวดสัตว์เลี้ยงกันแล้วนะครับนะสำหรับใครมีสัตว์เลี้ยงจริงๆ ก็สามารถมาอวดในดิสของไอ้ได้เลยนะครับลิงก์ดิสใต้คลิปเลยนะครับผมคงไม่มีอะไรเพิ่มเติมละก็คนดูหลายๆ
Yes, sir.
คนคิดถึงกันมากนะไอ้ก็จัดกันให้นะครับนะ EP นี้ ไปดูมีมกันเลยดีกว่า นี่คือแบรนด์รถของเรา ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนว่ามันจะกินแบบว่าอันนี้ผมไม่ได้ดูนะฮะ <laughs> แต่ว่าหลานผมดู ก็เลยแบบว่ามันคุ้นๆ แล้วผมจะไม่ผิดตอนนั้นเหมือนจะเป็นจิกมันกินปลามั้งแล้วแบบมันจะมีรูปภาพไอ้ข้างๆเนี่ยกระพริบตาตลอดเวลาครีเอทีฟดีนะยุคนั้นครีเอทีฟดีดูเพลินด้วย โอ้โหรูดซิปซะด้วย ดีนะไม่อ้าปาก เห็นบ่อยเห็นบ่อยใน TikTok เนี่ยมันจ้องตากันอยู่ดีอยู่ดีมันอีกตัวมันไปขึ้นรถเฉยเลยนะท่านผู้ชม <laughs> เราไปหาดูได้นะค่อนข้างจะน่ารักเอ้ยซีซิล ซีซิลมีเค้กแบบนั้นด้วยเหรอ
ทาสีใหม่บ้านนี้สวยเนาะใช้ยี่ห้ออะไรลูก
ก็สีเหยไงป้า
เงยไปดูทีไรสวยทุกที
สีบ้านต้องสีเหย สีที่เงยเมื่อไหร่ก็สวยทุกที
สีเหยนี่มันแบรนด์ทาสีบ้านอะไรวะเนี่ย โอ้โอ้โอ้เอ้ยผมเห็นบ่อยนะและแบบการอัปเกรด AI ช่วงนี้ค่อนข้างจะโหดและดุมากนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็น AI หรือว่าเป็นคนจริงๆนะเมื่อกี้มีหลงคิดไปแวบหนึ่งแล้วว่าเป็นคนนะครับแต่พอเห็นชื่อช่องนะฮะก็นั่นแหละ AI นะครับ มาน้ำของจริงวะพี่โอ้โหนะ พี่ว่า AI วะเนาะใครไปเอาพี่ไปทำ AI นี่น้อง ระวังไว้นะน้อง
พวกมึงฝากบอกไอ้ชาติหน่อย มันหลอกลุงมาดูหมูเด้งที่ไหนก็ไม่รู้ ไอ้หากล้ามเป็นมัดมัดไม่เห็นจะเหมือนในรูปที่มึงเอาให้กูดูเลย
<laughs> น่ากลัวชะมัดเลยหมูเนี่ยกล้ามอย่างใหญ่อันนี้คืออะไรนี่คือไซเบลภาคอีสานนะ บ่ต้องเมา
Today, I'll be talking about one of humanity's biggest fears.
อุ้ย <laughs> ต้นไม้ถึงกับต้องวิ่งเลยอ่ะช่วงนี้เขามาแรงนะฮะใครก็ที่หางานอยู่ก็สู้ๆนะฮะพี่ก็นั่นแหละครับไม่มีงาน no ไม่ทำงาน no job นักพากย์คนเดียวกันใช่เหรอเดี๋ยวฟังนะ
You know, I could put in a word with my dad. Have you assigned to my detail, if you're interested.
Zeus, your son has returned! I bring the destruction of Olympus!
เฮ้ยเดี๋ยว พี่ไปเอาข้อมูลมาจากไหนนักพากย์คนเดียวกันน่ะ
Черный бананчик. Арахисовая паста. Энергетик. Помидор. Огурец. Шоколадный батончик.
โอ้ยถ้าจะขนาดนั้นก็ไปขี้เถอะพี่
I was simply a glutton for p-head manipulation as ABB. And there were consequences.
โอ้ hell what the fuck ทำไมมันเหลือแค่เนี้ย ฮะนี่เองมาเอาเลือดพี่ไม่พอนี่เองยังจะเอาน้ำลายที่ทำให้คันมาอีกนะและเองมาทำนิสัยอย่างนี้นะทีหลังอะ ตัวแบนแน่ โอ้
Wey, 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 wey. Un video más, mi gente, para perder el tiempo. El que quiera perder su tiempo, que lo pierda. Nos fuimos.
เฮ้ยทำไม FC แกเยอะจังเลยอ่ะโอ้ย นี่มันราชาคนใหม่ชัดๆ โอ้โหร่างไหนโหดสุดเนี่ยท่านผู้ชมคอมเมนต์บอกได้นะท่านผู้ชมโห ผมว่าน่าจะเป็นร่างนี้ว่ะร่างนี้โหดร่างนี้โหด confirm by ผมเลยอาจจะเป็นร่างนี้ก็ได้นะพอดีว่าไม่พูดดีกว่าฉากที่ถูกตัดออกใน Devil May Cry 5 รีบดูก่อนลบ
ไม่มีสวรรค์ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรสวรรค์ไม่มี
เฮ้ยผมชอบภาพนี้ว่ะท่านผู้ชมแบบที่สูบบุหรี่แต่ว่ามันใช้อันนี้สูบแทนแล้วมันเป็นงูอ่ะคือมันไม่ใช่งูจริงนะ <laughs> เท่ดีนะเท่ดี แต่ว่าบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพนะฮะ โอ้โหเหม่งนี่อะ same voice actor by the way
もっと聞いてみたいな。
เออ
Zeus, your son has returned. I bring the destruction to Olympus.
โทษทีโทษ
ทำไมพูดซะอย่างกับว่าเป็นบ้านของตัวเองอะ
ฮามุระจังตัวดำปิ้นปีเลยนะ
ฮะ
You're gonna die.
Not today, asshole. See, you hallucinating.
Huh?
เออ <laughs> ไอ้ซีเจหายไปไหน
Do you play Roblox?
I play Project Egoist.
โอ้ย <laughs> โอ้ <laughs> คุณเล่น Roblox หรือเปล่า ผมเล่น Project Egoist
ผมไม่กลับหรอกเขมรนะผมอยู่ประเทศไทย ผมมีงานทำเห็นไหมผมมีปิ้งไก่กินด้วยเห็นไหมนี่ ผมจะกลับไปทำไม บอกไอ้เสม็ดเลย ไม่ไปหรอก กัมพูชาไม่มีโรงพยาบาลดีๆ มีหมอดีๆให้ผมรักษาไหม
เออ
ผมอยู่ที่นี่ผมสบายดี ผมอยู่ประเทศไทยนี่แหละผมไม่ไปหรอกที่พูดมานี่อยากให้คนไทยและคนกัมพูชาฟังด้วย จะกลับไปทำไม ไปอดตายนี่
เออ
อยู่ที่นี่มีโรงพยาบาลดีๆ
มีปิ้งไก่ด้วย โอ้ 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 โอ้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  โอ้โอ้ โคตรพีคกว่าในการ์ตูนอีกอะไรวะเนี่ยฮะอันนี้ผมรู้ว่ามาจากเรื่องสุดลับดันเจียนนะฮะแต่อันนี้ผมเอ้ยอ๋อฟีเลนโอ้โอ้ สปอยดีไหมไม่ดีกว่านะฮะก็ฟีเลนละครับแต่ว่าต้องไปหาดูนะฮะว่าฟีเลนดำ
Chung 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 Sahur is around here somewhere, but we have to be careful because he could pop up any moment. Did you just kiss me? Do it some more.
โอ้เอาพี่ชายชอบถึงก็วิ่งหนีเลยไม่ได้เห็นหน้าพี่เกนานนะคิดถึงอ่ะจะหลังจากอมองอัสล่าสุดละมั้ง โอ้ ท่านผู้ชมลองคิดถึงเพลงไออียิปต์นั่นดีแล้วแบบมีหน้าโนแลนขึ้นมาแบบตื้อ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  ปาโทอนิเมะริสเหรอ
この女めっちゃ可愛いね。おい、どこ行けるんだよ。待ってくれよ、この女よ。おい、おい、やめろ、走れ。
<laughs> เราไม่ต้องเสียฮ่าฮ่ามันเป็นโดดดำเหรอพี่
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ร้านเค้กแข็งป่วย เพียงแค่คุณได้ลองโดนเค้กแข็งป่วยสักครั้ง คุณจะติดใจจนลืมไม่ลง
เพราะนอกจากเค้กแล้ว พวกเรายังขายบริการที่จริงใจ เพื่อความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้า และเรายังมีบริการ Delivery ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน รวมถึงบริการอื่นๆ เพื่อความพึงพอใจสูงสุดของทุกท่าน เพราะพวกเราคือเค้กแข็งป่วย เป็นมากกว่าเบเกอรี่ต้องที่นี่ เค้กแข็งป่วย
โอ้โห เค้กแข็งป่วย Beyond Bakery ถ้าเขาทำแบรนด์จริง ๆ เขาคงไม่ใช้เค้กแข็งป่วยหรอกใช่ไหมท่านผู้ชมแต่อย่างน้อยที่มันเป็น AI อะนะ
Stop fucking running from me.
โอ้ โอ้ แล้วพี่ชายจะยิ้มทำไม โอ้ โอ้ no โอ้ no โอ้ โอ้ no no เฮ้ยแมลงปอขายกี่บาทครับน้อง โอ้ ตัวนี้ดี ตัวนี้ดีนะ ตัวนี้เก่งนะแมลงปอนี่เก่ง แต่ทำไมมันตัวเล็กจังวะ โอ้
Fuck your soda.
No, not my soda.
เอาไม่ได้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนแบบซี่อะไม่เอาอยากทำโซดาของผมอะงอเลย เดี๋ยวก่อนนะ แมวทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอทำไรวะ <laughs> พี่ชายกดอีโมด
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน เพราะอยากได้แฟนหุ่นดีเหมือน
โอ้ยเพลงนี้ไม่ฮิตละ ลุงพลตอนนี้เขาไปอยู่ไหนนะปัจจุบันไม่รู้เป็นยังไงนะ
いきなり接客開始。
ไม่นะปอจี้
予行練習を。いや、ちょっと待って待って。何何何何何。今日はありがとうございます。
อ๋อ no เหยื่อปอจี้เฮ้ยอันนี้หมาป่าในเดดเร็วเนี่ย โอ้ยมันแลบลิ้นด้วยดิไม่น่ากลัวว่ะ โจรที่อยากขโมยมีมในกลุ่ม LAZLO แต่ 80%เป็นมีมกูลโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว จริงป่ะเนี่ยป้าลุงโฮไปกินชูชิแล้ววันนี้ โอ้โหแซบอิ่มอร่อยไอ้ก็อยากไปกินชูชิมั่งเนี่ย โอ้ บิ๊กวินผู้สาว yes sir
ไว้สัตว์เสียโปเสียยามมึงรอเงินกูเนี่ยจมบ้านมึงได้เลยเสียบอยเสียกำมึงรอเงินกูเนี่ยทับทับพร้อม
เก็บผู้สีกำมะโลนี่เงินกูนี่ทับทับพ่อม
โอ้
¿Quieres?
No.
โอ้ดีนะดูมีมตอนเช้าอ่ะ
God of War.
แชทอย่าลืมเตือนด้วยนะ20นาทีเกี่ยวกับพิซซ่าของฉันน่ะกูเกลียดพวกมึงว่ะเลยมากี่นาทีเองเลยมา10 กว่านาทีเองอะพี่โอ้ทำไมมันดำขนาดนี้อะพี่ กินได้อยู่นะกินได้อยู่กรอบๆพูดไปใครจะไปเชื่อเมื่อก่อนผมฟังแมลงสาบร้องเพลงนะ โคตร masterpiece อันนี้เอเรนในร่างต่างๆใช่ไหมวิสตูดิโอค่อนข้างจะสวยนะวาดมือแอนิเมชันก็มือนะฮะแมปป้านี่วาดมือเหมือนกันแต่แอนิเมชันนี่ผมจะเห็น 3D บ่อยเหมือนกันนะครับ PS4 นี่เกมค่อนข้างจะเจ๋งนะเกม Garena ก็สวยดีก็สวยดีนะก็สวย สวยดีนะผม สมกับเป็นคุณเซลจริงๆเลยนะ10 อันดับบุคคลที่เหลี่ยมเหมือนกันอันดับที่1โอ้โห เหลี่ยมจริงฮะเหลี่ยมจริงรูปแรกคือไอ้เก่งในเมื่อก่อนรูปที่2คือไอ้เก่งในปัจจุบัน คนดูครับผมไม่รู้นะครับคนนี้คือใครนะครับและผมไม่เคยเล่นฟิลเตอร์อย่างนี้นะครับแล้วผมต้องขอโทษเจ้าของรูปภาพนะครับผมขอโทษนะครับมันไม่ใช่ผมนะฮะอันนี้เขาไม่ใช่ผมจริงๆนะครับใครก็ไม่รู้เอ็งเอารูปมาจากไหนเนี่ยใครเนี่ยผมไม่เคยแสกกลางแล้วหัวโล้นอย่างนี้นะฮะเข้าใจใช่ไหมเองไม่ต้องเอาพี่ไปเปรียบเทียบกับใครนะและเขาก็ไม่เหมือนพี่ด้วยพี่ก็ไม่เหมือนเขาเลยนะพี่ปัจจุบันเป็นไงน้อง แม่งปัจจุบันแม่งก็พอๆกันนะแม่งเป็นง่อยอู้คลาสสิกคลาสสิก
Так чё?
ชอบ
Блять, хорошо, что это сундуки вот эти остались наверху, заебись вообще, блядь. Да ты чё?
เสียงนี่ยิ่งกว่านก <laughs> Facebook เลยฟริกกี้ <laughs> ฟริกกี้สมัย16บิตก็ปกติกันทุกคนนะแต่ผมไม่รู้ว่าทำไมยุค32บิตนี่ทำไมบางคนโดนบัฟแบบโหดมากเลยแล้วทำไมคนนี้บวมมาเอาละนักเรียนเดี๋ยวเราจะมาพักคาบ5นาที sugar apple ขายแล้วนะนักเรียนเข้าเกมได้อย่าลืมไปดูกันด้วยล่ะครูดีนะครูดีนะครูดี โอ้โห โอ้ โหโบมูซูนี่ดาวแบดขนาดเนี่ยโอ้เฮ้ยนี่มันลาลูบูบูประเทศไหนวะเนี่ยไอ้น้อง <laughs> มันน่ากลัวจังวะ <laughs> ชิ ที่นอนสวยแท้อ้าย ผ้าปูที่นอนโคตรตึง โอ้โอเคโอเค ขอบคุณครับ
ถ้าจะเอาก็เข้ามากันให้หมดเลยพวกมึงอะอย่าโชว์ลำพวกกูมีแต่โชว์ตังเจ๋งจริงพวกมึงก็เข้ามากันที่โนวันพวกมึงดีแต่พูดแต่ว่าโนทำเพราะงั้นไม่ต้องสงสัยทำไมฝีมือ
โอ้ยลิงแรป เฮ้ยมันอีโมอะไรวะน่ะ Only OG will understand. โอ้ double โอ้ monkey โอ้ choco choco โอ้ วานิลาช็อกโกแลตโอ้วานิลาสตรอเบอรี่โอ้ไอ้มักอันนี้หลายโอ้สมัยไอติม10 บาทโอ้ทุกวันนี้ไอติมกี่บาทแล้วนะยังอยู่ไหมนะไอติมวานิลาของฉัน monkey ยังอยู่ไหมนะหรือว่าไปแล้วยังอยู่เปล่าสมัยนี้เขาไม่ขายกันวะโอ้ยโมไอที่ปั้นจากขนแมวใช่ป่ะเนี่ยโอ้ยพี่เท่จังเลยอ่ะ
Oh my god!
เฮ้ยผมอยากได้เสียงสดๆอะแบบไม่มีเพลงอะใครมีบ้างอะชอบจังเลยอะใครยิงแม่นกว่ากันซีโมฮาวฮาไอเชียที่เวอร์ชันเบสล็อกโอ้โห ให้ท่านผู้ชมไปตัดสินกันเองนะฮะ What the fuck อะไรวะน่ะผมชอบนะที่ animator ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังน่ะแบบ อันนี้ตอนคูมาไปถล่มนะฮะ <laughs> แล้วทำไมต้องแบบไม่โค เอาดิแบบว่าวันนั้นน่ะถ้าไม่ใช่แอปเปิลตกใส่หัวเขาอ่ะแต่เป็นลูกทุเรียนที่ตกใส่หัวเขาคิดว่าเขายังจะรอดอยู่ไหมท่านผู้ชมหล่นแบบแรงๆแบบปัก$1โอ้$50เลยเหรอ <laughs> เฮ้ย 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 <laughs> อันนี้คือว่าฟรีด้วยนะท่านผู้ชมโอ้โหผมว่าฟรีนี่มันนะมันกว่าให้$50นั้นเยอะเลยเอ้ยนี่มันห้างไหนอ่ะขายตุ๊กตาพวกนี้ด้วยเอ้ยเดี๋ยวบัวไข่เนี่ยมันไม่มีตุ๊กตาฟูโมะเลย สดชื่นหอมสูดเต็มปอดเอ้ยใช่กาโลจะไปสู้กับหมาป่าเดียวดายกันเหรอแล้วหมาป่าเดี๋ยวตอนในมิมันไม่ได้นั่งท่านี้นะท่านผู้ชมผมจำได้นะ <laughs> แล้วนั่งแบบฉันได้แหละตัวคนเดียว
Well, well, well. What do we have here? My
อ๋ออยู่ดีๆเสียงก็ตัดไปเกิดอะไรขึ้นครับพี่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นน้องนี่มันคือการเปลี่ยนฉากบ้าอะไรวะเนี่ย
You later. Watch this cool transition. Yo, can y'all do this transition for me with me? Okay, do this, do this, do this. No, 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 do this, do this, do this. We gonna hit a spin. We gonna hit a spin.
เท่ดีนะผมชอบซื้ออันนี้ผมชอบนะอาจจะทำในอนาคตนะ <laughs> น่าสนใจเอารถจักรยานจอดไว้แป๊บหนึ่งนะโอ้ของกินน่าอร่อยจังเลย กัดคำหนึ่งแครบฮะ เฮ้ยฉากมันคุ้นเหมือนในมิสเตอร์บีนเลยอะ FPS 120โอ้โห ซื้อเครื่องใหม่เถอะน้องเฮ้ยพี่ไม่กลัวน้ำเบอร์อารมณ์แบบขี่ปลานี่มันคืออะไรกัน <laughs> คือพี่แบบจับปลาแล้วพี่ก็ให้มันว่ายน้ำนะโอ้ โหดจริงๆ Enderman ตัวนี้โหดโหดโหด
La vacca Saturno Saturnita.
เฮ้ยมันโอ้โหเกมมันน่าแกล้งเด็กมากเลยเฮ้ยมันสนุกขนาดนี้เลยเหรอโอ้ยไม่อยากจะรู้มาก่อนโอ้ยน่าเล่นจังเลยอ่ะ โอ้โหบิกุ no โอ้ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคุณวีม EP นี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฮะเป็นไงบ้างครับชอบตรงไหนตลกตรงไหนอย่าลืมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปด้วยนะครับเจอกันคุณบีม EP หน้าสำหรับ EP นี้บ๊ายบายจ้า